สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวแฟนเพจ บอยรถบ้านจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ
ครับ
วันนี้นะฮะก็ถือว่า เป็นเรื่องงามยามดีนะฮะในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะฮะ
ครับผมครับผม
2565 นี้นะครับขอมากล่าวอวยพรปีใหม่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีและทั่วประเทศเลยแล้วกันนะฮะสำหรับผู้ที่ติดตามเพจบอยรถบ้านจังหวัดเพชรบุรีและช่อง YouTube บอยรถบ้านจังหวัดเพชรบุรีรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองจอกที่รักทุกท่านด้วยนะฮะก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะฮะก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะมีสุขภาพแข็งแรงนะฮะปราศจากโรคภัยนะฮะอยู่รอดปลอดภัยจากสถานการณ์โควิดนะฮะใช้ มาตรการ social distancing นะฮะอย่างเคร่งครัดนะฮะและขอให้ทุกคนมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปครับ
สวัสดีครับผมชัยโยธนาวัฒน์นะครับผมในนามพี่ชายของคุณบอยรถบ้านนะครับวันนี้นะครับมาร่วมอวยพรปีใหม่ให้กับทุกท่านขอให้มีความสุขสดชื่นหวานเจี๊ยบตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปตลอดปี 65 นะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมจักรบุ๋มเชิญยิ้มนะครับผมโชคดีปีขาลนะครับขอให้ทุกท่านนะครับสำเริงสำราญเบิกบานหัวใจผ่านพ้นวิกฤตความหนักหนาสาหัสของโรคภัยไข้เจ็บมาเป็นเวลานานพอสมควรและปีใหม่ชีวิตใหม่สิ่งใหม่ๆนะครับผมนะครับขอให้ทุกท่านได้ประสบพบเจอนะครับและที่สำคัญนะครับผมนะครับก็ขอให้กิจการของบอยรถบ้านจังหวัดเพชรบุรีชื่อเสียงขจรกระจายโด่งดังไปทั่วทุกสารทิศครับเพราะรถดีมีคุณภาพต้องบอยรถบ้านขอให้ทุกท่านจงสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสรรเสริญคิดงานกากการสิ่งใดให้เกิดมั่งเกิดผลด้วยจตุรพิธพรชัยขอให้เจริญด้วยธนสารสมบัติตราบชั่วกาลและนานเทิน
ครับ
ผมใจแอนเชิญยิ้มนะครับ ปีหน้าปีขานเป็นปีผมเลยนะ ปีขานนะ
พี่ขาน
จริงครับ
ดุสิพี่
ไม่
ครับ
เสือกระเทยฮะ นะครับ
<laughs>
อันนี้อวยพรมันเป็นคำพูดหมดแล้ว
ครับผม
ผมขอเป็นแหล่ได้ไหม
แหล่
จะขออวยพรสักกรอนหนึ่งให้ท่านทราบจึงชีวิตสดใส ให้ใจใสแจ๋วเหมือนดังแก้วเจียระไนจะคิดสิ่งใดให้สมอารมณ์เมื่อยามท่านร้อนและขอให้มีลมพัดเมื่อยามหนาวจัดเยอะไปมีผ้าห่มถ้าอยากเล่นว่าวและขอให้มีลมจะมีดไม่คมขอให้หินมาคอยจะทอดปลาทูก็ขอให้มีก้อกระทะในถังขยะบรรทันจงมีแบงค์500จะตัวเป็นเม็ดให้กลายเป็นเพชรเป็นพลอยเป็นหิตตะมอยยิ่งเก่ายิ่งมัน นี่ สวัสดีปีใหม่ครับครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ยกดียกดีใคร